หั่นราคาส่งท้ายปีสูงสุดมากกว่า 50,000 บาทกับรถกระบะตอนเดียวทำเงินทำงาน ไม่ว่าจะเป็นรถตอนเดียวธรรมดา รถตอนเดียว 4 wheel รถตอนเดียวตู้ทึบ รถตอนเดียวคอกรั้วเพลาลอย หรือจะเป็นรถตู้แห้งตู้ห้องเย็น กับโปรโมชั่นเดือนนี้จองเพียง 999 บาทเท่านั้น รับส่วนลดอีก 5,000 บาท หรือโปรช่วยผ่อนอีก 5 งวด ขับฟรีอีก 90 วัน ถ่ายน้ำมันเครื่องฟรี 3 ครั้ง 30,000 กิโล เดี๋ยวตามมาชมตัวรถกันเลยค่ะ สวัสดีค่ะ และวันนี้ก็มาเจอกับน้องแป๊บเสรีไทยรถสวยจังหวัดสุราษฎร์ธานีอีกแล้วนะคะ วันนี้น้องแป๊บจะพามาชมนะคะ รถกระบะทำเงินทำงานนะคะ กับโปรโมชั่นสิ้นปีนี้มีรถให้เลือกเยอะแยะมากมายนะคะสำหรับใครที่กำลังมองหารถราคานะคะ 300,000 กว่าบาท ตอนนี้น้องแป๊บมีราคาเริ่มต้น 329,000 บาท ผ่อนอยู่เพียง 6,000 กว่าบาทเท่านั้นนะคะ มีรถให้เลือกเยอะแยะมากมายอย่างที่บอกเลยนะคะ ด้านหลังน้องแป๊บเลยนะคะ เดี๋ยวตามมาชมคันแรกกันก่อนเลยนะคะ ว่าเป็นรุ่นไหนคันไหนสเปคยังไงนะคะ กับโปรโมชั่นเด็ดเดือนนี้ไม่ควรพลาดแน่นอนนะคะ รวมรถกระบะตอนเดียวคอกรั้วของเรานะคะ มีทั้งกระบะแคปและก็ว่ากระบะตอนเดียวนะคะ มีโฉมหน้าใหม่หมดเลยนะคะ ตอนนี้มีตั้งแต่ปี 2018 จนถึงปี 2022 เลยนะคะ สภาพสวยพร้อมใช้งานทุกคัน มีให้เลือกไม่ว่าจะเป็น Toyota หรือว่าจะเป็นสาย Isuzu D-Max เครื่อง 3,000 นะคะ แต่งซิ่งมาให้ แต่งหล่อด้วยล้อแม็กนะ SSR หรือจะเป็นล้อแม็กนี่เลยนะคะ สภาพสวยยางใหม่ ดอกยางหนาๆ เน้นๆ ทุกคันนะคะ เป็นรถกระบะตอนเดียว คอกรั้วเพลาลอยนะคะ คอกได้มาตรฐานนะคะจดทะเบียนลงเล่มมาให้เรียบร้อยความสูงนะคะ 10 ชั้นครึ่งนะคะ สภาพสวยแน่นอน แต่งมาให้หลายแม็กหลายลายมากๆนะคะ มีทั้งล้อแม็กเวลนะคะ ล้อแม็ก SSR หรือว่า TC 005 นะคะ กับช่วงล่างนะคะ ปรุงแต่งรองรับน้ำหนักได้ 5 ตันเสริมแหนบสาแหรกตรงเต็งนะคะ โช้คไขว้คู่ ดามกระบะล่างมาให้ด้วยนะคะ พร้อมบรรทุกเน้นๆนะคะ รองรับน้ำหนักถึง 5 ตัน มีให้เลือกหลายคันนะคะสำหรับคันแรกนะคะ Isuzu D-Max เครื่อง 3,000 คันนี้ ปี 2022 เลยนะคะ กับราคาอยู่เพียงแค่ 519,000 บาทเท่านั้นนะคะ มาด้วย Toyota Hilux Revo นะคะ เครื่อง 2.8 นะคะ คันนี้เป็นรุ่น Entry ปี 2022 ด้วยสีเทาดำนะคะ สภาพสวยคันนี้ ราคาอยู่เพียงแค่ 539,000 บาทเท่านั้นนะคะ หรือจะเป็นสายกระบะแคปนะคะ น้องแป๊บก็มีนะคะ เป็นปี 2021 กระบะแคปเครื่อง 2.4 นะคะ รุ่น Entry คันนี้ราคาอยู่เพียงแค่ 59,000 บาทเท่านั้นนะคะ เราหันราคาแบบจุกๆกันไปเลยนะคะ สูงสุดมากกว่า 50,000 บาทนะคะ หรืออีกคันหนึ่งนะคะก็จะเป็นสีเทานะคะ คันนี้ปี 2022 นะคะ มาด้วยราคา 529,000 บาทนะคะ เรามีราคาเริ่มต้นนะคะ ปี 2019 ราคาอยู่ที่ 478,000 บาทเท่านั้นนะคะ เป็น Isuzu D-Max เครื่อง 3,000 แต่งหล่อด้วยช่วงล่างนะคะ รองรับน้ำหนักได้ 5 ตัน ใครที่สนใจอยากจะได้คอกรั้วก็อย่ามัวรอช้านะคะ รีบมาจับจองกันเลยค่ะ หรือคุณลูกค้าคนใดอยากจะได้ในส่วนของรถกระบะตอนเดียวนะคะ ตู้ทึบน้องแป๊บก็มีมาให้เลือกหลายคัน ยกมาเป็นกองทัพเลยนะคะ พร้อมวิ่งงานวิ่งส่งของนะคะเคอรี่ J&P ต่างๆนะคะ เหมาะมากๆ มีทั้งสีเทาดำสีบรอนซ์นะคะ สีขาวโฉมหน้าหมูป่านะคะ หรือว่าจะเป็นโฉมหน้าปี 2018-19 เราก็มีมาให้นะคะ และที่สำคัญทุกๆคันนะคะปรุงแต่งมาให้ด้วยตู้ใหม่แกะกล่องทุกคันนะคะ เป็นตู้อลูมิเนียมความสูง2เมตร10จดทะเบียนลงเล่มมาให้เรียบร้อยนะคะ ในราคาเริ่มต้น 349,000 บาท แต่งมาให้ล้อแม็กนะคะ หล่อๆเท่ๆ ล้อแม็กนะคะ TC 005 หรือจะเป็นล้อแม็กเวลแม็กใหม่ยางใหม่ล้อหลังเป็นล้อกระทะบรรทุกนะคะ มีให้เลือกหลายคันด้วยนะคะ แต่ละคันบอกได้เลยว่าปีใหม่ๆนะคะ ประวัติดีก็สามารถฟรีดาวน์ได้เลยนะคะ มีให้เลือกหลายสีใครที่กำลังมองหาอยู่นะคะ ประวัติดีฟรีดาวน์ออกได้ทุกอาชีพนะคะ แล้วก็มีบางคันนะคะ เราอาจจะปรุงแต่งนะคะ เสริมช่วงล่างมาให้นะคะ พร้อมบรรทุกด้วยล้อหลังเป็นล้อกระทะบรรทุกพร้อมใช้งาน ก็จะมีแบบใส่เหล็กค้ำหลบป้ายปรุงแต่งด้านหลังมาให้ด้วยนะคะ และที่สำคัญนะคะ เราก็ปรุงแต่งเสริมแหนบโช้คต่างๆมาให้ด้วยนะคะจดทะเบียนลงเล่มให้เรียบร้อยเช่นเดียวกันนะคะ และอีกฝั่งที่น้องแป๊บจะพามาชมนะคะ เป็นรถกระบะตอนเดียวนะคะ ธรรมดาแล้วก็เป็นกระบะตอนเดียว 4 wheel นะคะคันนี้ก็จะเป็นรถกระบะตอนเดียวธรรมดานะคะ เป็น Isuzu D-Max นะคะ เครื่อง 3.0 นะคะ คันนี้เป็นปี 2017 ราคาเริ่มต้นอยู่ที่ 329,000 บาทเท่านั้นนะคะ ใครอยากได้ผ่อนสบาย 6,000 มาทางนี้ หรือจะเป็นกระบะ 4 wheel ของเรานะคะ สายกระบะแต่งออฟโรดนะคะ ก็มีให้เลือกตั้งแต่สาย Toyota นะคะ สาย Mitsubishi Triton หรือจะเป็น Isuzu D-Max นะคะ มีตั้งแต่ปี 2018 จนถึงปี 2022 นะคะ แต่งหล่อมาด้วยล้อแม็กออฟโรดนะคะ เป็นยางแม็กซีดนะคะ แม็กใหม่ยางใหม่ทั้ง 4 เส้นนะคะ บันไดด้านข้างนะคะ หรือจะเป็นกันชนท้ายนะคะ แต่งออฟโรดพร้อมลากจูงนะคะ สภาพสวยสภาพหล่อแต่งมาให้แบบทุกคันกันเลยนะคะ และยังไม่หมดเท่านี้นะคะ นอกจากนั้นน้องแป๊บก็ยังมีในส่วนของนี่เลยนะคะ กระบะ ตอนเดียวตู้ห้องเย็นนะคะ เป็นตู้เบิ้มด้วยนะคะ ปี 2022 คันนี้เลยนะคะ ปี 2022 ราคาอยู่ที่ 59,000 บาทเท่านั้นนะคะ เป็น Toyota Revo นะคะ นี่เลยคันนี้เลยนะคะ ใครที่กำลังมองหารถตู้ห้องเย็นก็มีเข้ามาแล้วนะคะ สภาพสวยเดี๋ยวรายละเอียดนะคะน้องแป๊บจะมาแจ้งให้อีกทีหนึ่งนะคะ มีให้เลือกถึง 2 คันเลยนะคะ หรือจะเป็นตู้เย็นของ MPC นะคะทำความเย็นติดลบลบ 25 องศาเซลเซียสนะคะ คันนี้แต่งช่วงล่างติดตั้งเพลาลอยมาให้แล้วด้วยเพื่อรองรับน้ำหนักเพิ่มมากขึ้น คันนี้ก็ปี 2022 เช่นเดียวกันเนี่ยแป๊บพามาชมดูช่วงล่างนะคะ สภาพสวยแน่นอนนะคะ สภาพพร้อมใช้งาน ไม่ว่าจะเป็นในส่วนของแหนบต่างๆนะคะ โช้คไขว้คู่ สภาพสวยแน่นอนนะคะ ใครที่กำลังมองหารถนะคะน้องแป๊บบอกได้เลยว่ารถมีเข้ามาเรื่อยๆนะคะ เน้นรถสภาพสวยพร้อมใช้งานให้สำหรับคุณลูกค้าทุกคันเลยนะคะ ที่นี่จะเป็นศูนย์รวมรถกระบะนะคะ มีทั้งกระบะตอนเดียว หรือจะเป็นกระบะแคปเราก็มีนะคะ เดี๋ยวแป๊บมาย้ำสเปคโปรโมชั่นอีกรอบหนึ่งนะคะ เป็นยังไงบ้างคะสำหรับรถกระบะตอนเดียวทำเงินทำงานที่น้องแป๊บพามาชมวันนี้นะคะ ลูกค้าคนใดที่สนใจนะคะ ดูในช่องทาง YouTube นะคะ หรือช่องทางอื่นๆนะคะที่แป๊บพามารีวิวบอกได้เลยว่าโปรโมชั่นสำหรับเดือนนี้นะคะ โคตรคุ้มมากๆนะคะ ส่งท้ายปีหั่นราคาสูงสุดมากกว่า 50,000 บาทเลยนะคะ แล้วก็รับส่วนลดอีก 5,000 บาท รับโปรช่วยผ่อนอีก 5 งวด กับโปรโมชั่นเดือนธันวานี้จองเพียง 999 บาทเท่านั้นนะคะ ขับฟรี 90 วันถ่ายน้ำมันเครื่องฟรี 3 ครั้ง 30,000 กิโล มาพร้อมกับดอกเบี้ยสุดพิเศษเริ่มต้นอยู่เพียง 2.79%เท่านั้นนะคะ อยากได้รถกระบะตอนเดียวธรรมดา ตอนเดียว 4 wheel ตอนเดียวคอกรั้วตู้ทึบนะคะ หรือจะเป็นตู้แห้งตู้ห้องเย็นนะคะ ก็สามารถสอบถามทักทายนะคะ โทรหาน้องแป๊บได้เลยที่เบอร์ 0611786999 นะคะ รีบจองมาก่อนใครๆ อยากได้รถไปวิ่งงานทำเงินทำงานรีบโทรมาเลยนะคะ บ๊ายบาย